เริ่มจากวงเล็กก่อน
อ่าได้เลย
สัก ก็คือดาวพฤหัส
อ่า
ดาวพฤหัสเนี่ยจะมี หนึ่งราศี ไปใช้เวลา1ปีหรือ12เดือนโดยประมาณ
ครับ
ในการยกย้ายราศี นะครับดาวพฤหัสเนี่ยฉะนั้นครบรอบจักรราศีเนี่ยก็จะกินเวลาทั้งหมด12ปี
ครับ
12ปีนั้นถ้าเราย้อนวงรอบของดาวพฤหัสย้อนกลับไปเมื่อ12ปีที่แล้วนะครับปัจจุบัน 2565 ย้อนกลับไป 12 ปีจะไปตรงกับปี 2553
ครับ
ปี 2553 เกิดเหตุการณ์อะไรในบ้านเมืองบ้างตอนนั้นเท่าที่จำได้ก็แน่นอนว่ามี เหตุการณ์ ทางการเมือง
ครับ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง
อ่าฮะ
แล้วก็เรียกว่ามีการปะทะกัน ของเจ้าหน้าที่
อ่า
และก็นำมาซึ่งทรัพย์สิน ของประเทศของสาธารณะเสียหายและก็มีผู้เรียกว่าเสียชีวิต
ครับ
ครับ
ผมก็ น่าจะพอระลึกได้นะครับนะเพราะจำได้ว่านะก่อนนั้นนิดหน่อย
ครับ
นะท่าน ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คือท่านอภิสิทธิ์
ครับ
เวชชาชีวะนะฮะ ผมก็เชิญท่านมา มอบวุฒิบัตร ให้กับผู้สำเร็จการศึกษาอบรมที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ครับ
นะจัดที่หอประชุมสวนเจ้าเชษฐ์นั่นแหละ นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นอีก 2-3 เดือน นะก็ให้มาเชิญมาเป็นประธานในพิธีไหว้ครู
ครับ
นะแล้วก็เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์ยิ้ม นะฮะพระจันทร์ยิ้มเราก็ คนก็สนใจว่ามันจะเกิดอะไรนะฮะ นะครับเพราะนั้นหลังจากนั้นอีกไม่กี่เพลาไม่กี่วัน นะฮะ ท่านอภิสิทธิ์ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีที่หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว
นายกรัฐมนตรี
ของประเทศไทย นะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ย นะฮะก็นำมาสู่ปี ถัดมา
ใช่ครับ
นะปี53
53
ปี53ตอนนั้นพระพฤหัสอยู่ตรงราศี 53
ถ้าครบรอบก็ต้องเป็นราศี
นะฮะ 12 ปีที่แล้วใช่ไหม12 13 ปีก็น่าจะอยู่ราศีแถวราศีมีน
ครับราศี
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยในเชิงโหราศาสตร์พระพฤหัสอยู่ในราศีมีนอยู่ในภพวินาศ ของดวงเมืองเนี่ยมันต่างจากพฤหัสบดีจักร เนี่ยที่อยู่ในราศีอื่นๆอย่างไร
ครับ
นะฮะและสัมพันธ์กับดวงเมือง อย่างไรควรระวังอะไรอะไรเนี่ยนะฮะ เชิญฮะ
ก็เรื่องของดาวพฤหัสบดีเมื่ออยู่ที่ราศีมีนภพวินาศของดวงเมืองจริงๆแล้วก็ถือว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้ก็คือเรื่องของความภพวินาศ วินาศนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของเบื้องหลัง เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายก็ได้ นะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นเดิมทีถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ให้คุณแก่ดวงชะตาแต่ลักษณะในเรื่องของพฤหัสบดีที่เป็นเรื่องของความรู้ เรื่องของคุณธรรม นะในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วย
ครับ
พอเข้าสู่ภพวินาศมันก็จะมีเหตุในเรื่องของ ความถูกต้อง
อืม
คุณธรรมและก็กฎหมาย
ครับ
นั่นเป็นลักษณะนี้เพราะว่าจะสังเกตดูว่าเท่าที่จำได้เนี่ยช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพวินาศ มักจะมีรัฐธรรมนูญออกมาอยู่เสมอ
เออออกมาเนี่ยหมายถึงฉบับใหม่
ใช่ฉบับใหม่เรื่อยๆ
<laughs> นะฮะวันนั้นก็เกิดปัญหาทาง วิชาการทางกฎหมายนะฮะทางศาสนาอะไรพวกนี้
ความยุติธรรม
ครับ
เกี่ยวกับดาวพฤหัส
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยก็มีคำกล่าวว่าพฤหัสบดีอยู่ในทุสถานภพ
ครับ
นะฮะ อย่างในภพที่6อริภพที่8มรณะภพที่12วินาศ เนี่ยพฤหัสจะไม่คุ้มชะตาเมืองใช่ไหม นะฮะก็อาจจะ
อ่อนกำลังลง
อ่อนกำลังก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนะซึ่งผิดกับพฤหัสอยู่ในสุภสถานะ
ครับ
นะภพที่11ภพที่4ภพที่5ภพที่ 9ภพอะไรต่างๆนะก็ยอมให้คุณนะครับ
ที่7
แล้ว พระพฤหัสอยู่ตรงนี้ นะฮะ มักใช้วิชาการผิด นะฮะตามที่เรียนมานะฮะเพราะวินาศมันแปลว่าเสียหาย วินาศมันแปลว่าเบื้องหลังนะฮะ
ครับ
นะลึกลับนะฮะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะเตือน คน นะฮะในขณะที่ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพ วินาศเนี่ยอาจารย์จะเตือนยังไงอ่ะ
ก็ให้ยึดหลักคุณธรรมและความถูกต้องไว้
ครับ
นะครับทุกอย่างให้เรียกว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์ นะครับถึงแม้ว่าดวงดาวจะส่งผล ที่ออกไปในทางที่ไม่ดีแต่มนุษย์เราเนี่ยสามารถที่ว่าปฏิบัติตนปฏิบัติใจของเราเองเนี่ยให้สามารถถูกต้องทำนองครองธรรมได้
ครับ
นะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยจริงๆก็เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะ
ครับ
ลักษณะที่เสียเนี่ยก็เป็นลักษณะการเสียที่อยู่ในมุมที่ไม่ได้ช่วยเหลือ แต่โดยทั่วไปแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยมักจะไม่ได้ทำร้าย
อ่า
ดวงชะตาของมนุษย์ทั่วไป
ครับ คือพฤหัสจรก็จรอยู่บนท้องฟ้า
ครับ
นะฮะเราอยู่บนโลกนะฮะเพราะนั้น ถึงแม้พฤหัสจะอยู่ในภพเสีย นะฮะอยู่ในภพวินาศนะฮะเพราะนั้นการใช้วิชาการก็น่าจะรอบคอบใช่ไหม นะไม่ประมาท ปราศจากความระมัดระวังเพราะนั้นก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะถ้าตัวเรามีสติสัมปชัญญะ นะฮะ ไม่ประมาท นะฮะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ นะฮะมันก็น่าที่จะ ไปในทิศทางที่ดีได้
ครับ
หรือรักษา นะดำรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรม นะฮะความเป็นธรรม นะครับ และปรากฏว่าในขณะนี้เนี่ยมันมีคดีสำคัญ
<laughs>
ครับนะ
ยังไม่ไปอดีตเราจะไป ปัจจุบันก่อนใช่ไหมครับ
หรือจะย้อนอดีต
ไม่เป็นไรครับ
ครับนะปัจจุบันเนี่ยนะเอาพระอาทิตย์ยังอยู่ตรงราศีสิงห์ นะนับไปหาพฤหัสก็ทำมุม มรณะอริมรณะกัน นะอีกหน่อยพระอาทิตย์ย้ายเข้ามา ตรงราศีกัน นะเล็งพระพฤหัสนะฮะ ภาพปรากฏอย่างนี้ นะฮะ ท้องฟ้าบอกอะไรเหรอ
ก็ทำให้ คือดาวพฤหัสก็จะมีก็เรียกว่าได้ แสงจากดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าเล็งกัน นะและดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสอาทิตย์ก็เป็นมิตรกับครู
ครับ
นะก็จะทำให้เขาเรียกว่าดาวพฤหัสมีกำลังขึ้นมาถึงแม้ว่าในทางเชิงภพเรือน
อ่า อ่า อืม
อาจจะไม่ดีในมุมที่ว่าอยู่ภพวินาศ แต่หนึ่งดาวพฤหัสเองก็เป็นเกษตราธิบดี แล้วได้ดาวอาทิตย์ ส่องซึ่งเป็นคู่มิตรกันส่องแสงลงมาทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยเพ็ญ นะครับพอเพ็ญแล้วก็จะทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะฟื้นให้คุณ
ครับ เอามีกำลัง
มีกำลังขึ้นมาได้
มีกำลังมากพฤหัสใกล้โลกก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะก็เลยเห็นดาวพฤหัสขนาดใหญ่เพราะนั้นอิทธิพลของพระพฤหัส ก็น่าจะเข้มข้นขึ้นใช่ไหม
ครับเดี๋ยวคงจะมีกันยายนหลังกันยาเนี่ยก็จะต้องมี
ครับ นะ
ใน Facebook บอกว่าดาวพฤหัสเพ็ญดาวพฤหัสใกล้โลก
นี่นี่นี่ อ่า ครับนะผมแอบกระซิบสักนิดได้ไหม นะฮะ แอบกระซิบผ่านรายการ <laughs> นะดวงท่านนายกรัฐมนตรี เนี่ยท่านมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีมีน
อ่า
นะแล้วก็มีดาวเสาร์อยู่ตรงราศีตุล
ครับ
เนี่ยเพราะนั้น พระพฤหัสก็ทับอาทิตย์ นะแล้วพระราหูเป็นไง ที่จรอยู่ตรงราศีเมษแล้วก็เป็นเล็งดาวประจำชีพท่าน
ก็เล็ง
นะก็ดาวเสาร์นะฮะ แต่ดาวเสาร์ก็ทับลัคนาท่านนะ แล้วก็ส่งกระแสไปถึงพระฤหัส จร
โยก
นะฮะแล้วก็ส่งถึงเสาเดิมด้วย นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมองดูแล้วมันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง <laughs> ครับเนี่ยเพราะนั้นผมว่ามติคงไม่เอกฉันท์
ไม่ไกล
หรืออาจารย์จะว่าไง
ผมคิดว่าเฉียดฉิว
เฉียดฉิวแต่ไม่รู้ออกทางไหนใช่ไหม
ออกยังไงก็ได้ ใช่
ออกทางพระเสาร์หรือออกทางพฤหัส
หรือจะออกกลางๆ ออกกลางก็คือเป็นลักษณะว่า
ออกกลางๆมันก็ ตัวประธานศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องชี้ขาดเลยนะ
คือจะมีเขาเรียกว่าจะมีหนทางให้ ได้ตัดสินเนี่ย สามแนวทาง แนวทางแรกก็คือหมดแล้ว หมดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหา แบบตอนนั้นนี่ดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนมรณะก็โคจรเข้าพอดี ทีนี้ แนวทางที่สองก็คือนับตั้งแต่ปี 2560 นับวันตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ นับตั้งแต่วันรัฐธรรมนูญประกาศใช้8 ปีก็จะไปครบปี 2568
ครับ
แนวทางที่3ก็จะเป็นคุณสูงสุดนั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ได้รับพระราชบรมโองการโปรดเกล้า
ครับ
ในปี 2000 ก็คือจะไปหมดวันที่ เรียกว่ามิถุนาปี 2570
นะฮะ
นะมันก็ดูแล้วก็คือ
โปรดเกล้าครั้งสุดท้ายใช่ไหม
ดีสุด ใช่โปรดเกล้าครั้งสุดท้ายก็จะไปหมดปี 70แล้วก็ถ้าแบบสุดทางก็หมดแล้ว
สามทาง
หมดไปแล้ว
อ่า
น่าจะออกที่ว่าตรงกลางก็คือ อีกต่ออายุให้อีกสัก2 ปี
อะไรทำนองนั้น
ใช่
นะฮะ เพราะนั้นเราก็คงจะไม่ต้องลงลึก
ครับ
นะฮะก็ดูภาพปรากฏ
ดูภาพ
นะฮะดวงดาวที่ คุมเชิงกัน
ครับ
นะฮะเพราะนั้น ดุลยภาพ
ครับ
นะฮะของแรงโน้มถ่วง ของอิทธิพลต่างๆเนี่ยมันก็รักษาดุลกันนะฮะอยู่ในดวงชะตา ตามหลักโหราศาสตร์อยู่แล้วนะฮะแต่มันก็หนัก ทางด้านไหนด้านไหน นะฮะ เรื่องดาวพฤหัสในอดีตมันเคยมีอะไรไหมที่อยู่ตรงนี้
ครับ ในอดีตถ้าเกิดย้อนจาก 2553 ย้อนลงไปอีก ก็จะไปเป็น อยู่ที่ประมาณ 2541 2541 ในเหตุการณ์ที่น่าจะสำคัญก็จะเป็นช่วงปี 2540 กับ 41 ก็จะเป็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ประมาณนั้นนะครับก็คือต่อเนื่อง
ปี 3940นะฮะ
394
ผมก็จำได้เรื่องต้มยำกุ้งเนี่ย นะเพราะก็ไปกินต้มยำกุ้งอยู่บ่อยๆครับ นะจำได้ว่าผ่านรัฐบาลท่านบรรหารมาก็มา
ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบ
รัฐบาลท่านชวลิต
ชวลิตปี 40 40 39 40
นะปีเท่าไหร่อ่ะ 3940 เนี่ยท่านก็เป็นนายกอยู่ไม่ถึงปีก็เกิดปรากฏการณ์ตรงเนี้ย
นะ ใช่
นะฮะ แล้วก็เกิดปัญหา นะวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง นะฮะจำได้ว่าตอนนั้น นะฮะ ตอนเกิดเหตุการณ์พฤหัสเข้าภพวินาศนะฮะ แล้วดาว รู้สึกพระมฤตยูจะอยู่มังกร นะฮะแล้วก็มีพระเสาร์ นะเข้าไป สัมพันธ์ศพ
ครับ
นะซึ่งเป็นดาวเศรษฐกิจ นะตอนนั้นเราพูดถึงเรื่อง เศรษฐกิจ นะฮะเศรษฐกิจแล้วก็เกิดปัญหาต้มยำกุ้งนะครับ เอาสถิติอีกสักรอบไหม สักรอบสองรอบเพื่อยืนยัน
สักรอบหนึ่ง ถ้า
พฤหัสอยู่ภพวินาศ
พฤหัสที่เด่นๆอยู่ภพวินาศก็จะเป็นช่วงปี 2505
โอ้505เนี่ยสมัยจอมพลสฤษดิ์
ใช่ครับ
นะฮะ
เขาพระวิหาร เราเสียเขาพระวิหาร แล้วก็ มีเรื่องราวต่างๆมากมายมี 2505 ที่เด่นๆก็เลยคือ ศาลโลก ตัดสินให้เขาพระวิหารเป็นของ
ใช่ใช่ใช่ นะฮะใช่ใช่ 2505 2506 2505เสียเขาพระวิหาร
กัมพูชา
นอกจากนั้นแล้วปัญหาทางการเมือง
อ่า
นะปัญหาทางการเมืองนะฮะ ประชาชนเนี่ย ไม่พอใจรัฐบาล นะฮะจนกระทั่งจับอาวุธขึ้นมาแล้วก็ สร้างกองทัพปลดแอก นะเพราะนั้นเนี่ย
เริ่มมีความแตกแยก
เกิดความแตกแยก นะครับ แล้วก็ ในขณะที่ พระพฤหัสอยู่ตรงนั้นเนี่ยไปทับลัคนาของจอมพลสฤษดิ์ นายกรัฐมนตรี นะฮะ พฤหัสทับลักษณ์เนี่ย จอมพลสฤษดิ์ถึงแก่กรรมอ่ะถึงแก่อนิจกรรมอ่ะ เพราะนั้นก็ นะฮะพฤหัสทับลักก็มีสิทธิ์ตายได้เลย
ครับ
นะเพราะนั้นก็อย่ามั่นใจมากนักว่าพฤหัสจรมาแล้วก็มาทับลักแล้วจะปลอดภัย นะเพราะนั้นใครพฤหัสทับลัก ก็ต้องดูปัจจัยอื่นด้วย แต่ดวงจอมพลสฤษดิ์เนี่ย นะฮะพระพฤหัสทับลักองค์เดียวแต่บาปพระเคราะห์ ลุ่มนะลุ่มเพราะนั้นท่านเลยถึงแก่อนิจกรรม นะในปีที่พฤหัสทับลักรู้สึกจะเป็นปี 2506 นะแต่ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ นะเพราะมันคาบเกี่ยว และปีนั้นก็เกิดวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก
นั่นแหละ
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยก็น่าจะเน้น เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ นะฮะ ตามทิศทางของดวงดาว
มีพฤหัสดวงเดียว
นะ
ยังมีอีกหลายดาวที่
ยังมีอีกหลายดาว
มีตำแหน่งสำคัญ
นะอาจารย์จะขยับไปดวงไหน